สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่กำลังรับฟังรายการตามตะวัน FM เก้าสิบสอง MHz ช่วง มหิดล นัมเบอร์ วัน ทุกท่านครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรสิงหนาถน้อมเนียน หรืออาจารย์เคนนี่ จากสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล ปัจจุบันผมเป็นประธานหลักสูตรปริญญาเอก สาขาวิชาภาษาและการสื่อสารระหว่างวัฒนธรรม และเป็นนายกสมาคมครูผู้สอนภาษาอังกฤษแห่งประเทศไทย หรือเรียกว่า Thailand TESOL ผมมีความสนใจในงานวิจัยที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นด้านการสอนภาษาอังกฤษ ภาษาศาสตร์สังคม การสื่อสารระหว่างวัฒนธรรม การท่องเที่ยว และการเป็นผู้ประกอบการ วันนี้ผมจะมาร่วมพูดคุย พร้อมแชร์สาระน่ารู้ในงานวิจัยเรื่อง วัฒนธรรมแห่งสุขภาพ ในฐานะตัวกระตุ้นความยั่งยืนทางธุรกิจ ซึ่งหัวข้อนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับท่านผู้ฟังที่เป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม อี ย่อมาจากคำว่า Small and Medium Enterprises หรือที่เรียกว่าวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เป็นธุรกิจที่ทำการดำเนินกิจกรรมทางด้านการผลิต การค้า หรือการให้บริการ โดยธุรกิจ เอส เอ็ม อี เป็นธุรกิจที่มีขนาดย่อม เป็นธุรกิจที่มีความเป็นอิสระ อีกทั้งยังเป็นธุรกิจที่มีต้นทุนในการลงทุนที่น้อย และมีพนักงานจำนวนไม่มากนั่นเอง ในยุคนี้ คนรุ่นใหม่อย่างเราเป็นไปได้ทั้งเป็นผู้ผลิต และเป็นผู้บริโภคไปพร้อมกัน เพราะทุกวันนี้ใครๆก็สามารถมีธุรกิจของตัวเองได้ไม่ยากในโลกยุคดิจิทัลที่มีช่องทางและโอกาสมากมาย แต่สิ่งที่ยากกว่านั่นคือการพัฒนาธุรกิจให้คงอยู่และเติบโตอย่างยั่งยืน ไม่วูบวาบไปตามกระแสโลก รวมถึงไม่หยุดนิ่งสวนทางความเปลี่ยนแปลงของโลกออนไลน์ที่หมุนเร็วตลอดเวลา ในมุมของความเป็นผู้บริโภคนั้น คนรุ่นใหม่ยุคนี้ก็คิดมากขึ้นในการเลือกซื้อสินค้าและการบริการ บางคนก็มองหาสิ่งที่มากกว่าแค่ความคุ้มค่าคุ้มราคา หรือเพียงแค่ใช้งานได้ บางทีเราก็เลือกซื้อผลิตภัณฑ์บางแบรนด์ เพราะเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลัง หรือเพราะความรู้สึกที่มีต่อแบรนด์นั้นๆ จนกลายเป็นเทรนด์ที่อนาคตของผู้บริโภคเลือกที่จะจ่ายเงินเพิ่มขึ้น เพื่อให้การสนับสนุนแบรนด์สินค้าและบริการที่มีไอเดีย แนวความคิดที่ไม่ใช่แค่ทำหวังผลกำไรเพียงอย่างเดียว วันนี้เรามาดูกันว่า วัฒนธรรมแห่งสุขภาพสามารถเป็นตัวขับเคลื่อน เอส เอ็ม อี ไทยให้ยั่งยืนในระดับประเทศและสากลได้อย่างไรกันนะครับ ปฐมบทของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Sustainable Development Goals หรือ เอส ดี จี ขององค์การสหประชาชาติ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำให้เห็นการยอมรับเป้าหมายหลักทั้งหมด สิบเจ็ด ประการ โดยผู้นำระดับโลก และหลังจากนั้นก็นำเป้าหมายเหล่านี้ไปสู่การทำแนวทางปฏิบัติทางธุรกิจ ทั้งผู้นำทางการเมือง และผู้นำทางธุรกิจต่างเข้าใจดีว่า หนทางข้างหน้าคือการเติบโตอย่างยั่งยืน และการวางแนวเศรษฐกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เพื่อให้คนรุ่นต่อไปมั่นใจได้ว่าจะดำเนินความยั่งยืนเป็นลักษณะพื้นฐานของสังคมที่มีอยู่ร่วมกันของทุกคนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บริษัทและธุรกิจต่างๆ พยายามที่จะรวม เอส ดี จี เข้ากับแนวทางปฏิบัติทางธุรกิจ โดยมีส่วนร่วมกับแนวคิด Triple Bottom Line ซึ่งเป็นแนวคิดของ จอห์น เอลคิงตัน โดยชี้เห็นว่าธุรกิจจะเติบโตอย่างยั่งยืนได้นั้น จะต้องเติบโตอย่างสมดุลทั้งสามด้าน ได้แก่ กำไรหรือเรียกว่า profits คน people และโลก planet แทนที่จะวัดจากกำไรเพียงอย่างเดียว โดยที่ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมีความสมดุลกับจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม และการมุ่งเน้นที่ความเป็นอยู่ที่ดีของสังคม แนวคิดไตรกำไรสุทธิ จึงเป็นวิธีที่สามารถจัดการได้สำหรับธุรกิจ เพื่อให้แน่ใจว่าธุรกิจเหล่านี้ได้รับผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจ โดยที่ไม่ทำลายความเป็นอยู่ที่ดีของสังคมและสิ่งแวดล้อม อย่างไรก็ตาม ความพึงพอใจของธุรกิจในความพยายามที่จะบรรลุเป้าหมาย สาม ประการต้องหยุดชะงักลงเมื่อโควิด สิบเก้า ทำลายสภาพแวดล้อมทางธุรกิจ ซึ่งทำให้ธุรกิจต้องลดขนาดการดำเนินงาน ลดทรัพยากรมนุษย์ และย้ายเข้าสู่โหมดการเอาตัวรอด หรือเรียกว่า survival mode ในขณะที่โลกกำลังค่อยๆกลับสู่สภาวะปกติ แนวคิดเรื่องความยั่งยืนจำเป็นต้องได้รับการทบทวนอีกครั้ง แนวทางที่ธุรกิจต่างๆ ควรพิจารณานำมาใช้คือ วัฒนธรรมแห่งสุขภาพ หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Culture of Health ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ Robert Wood Johnson Foundation คิดค้นเพื่อพัฒนาสุขภาพให้เป็นประเด็นหลักของสุขภาพของมนุษย์ในสังคมที่มีความหลากหลาย วัฒนธรรมแห่งสุขภาพเกี่ยวข้องกับกรอบสี่เสาหลักที่ใช้วิเคราะห์ความเป็นอยู่ที่ดีขององค์กร และสุขภาวะของสังคม อันได้แก่สุขภาพพนักงาน ก็คือการปฏิบัติต่อพนักงาน สุขภาพของผู้บริโภค ก็คือสุขภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์และการบริการ สุขภาพชุมชน คือความพยายามด้านสุขภาพและความปลอดภัยในสถานที่ของการทำธุรกิจ และสุดท้ายก็คืออนามัยสิ่งแวดล้อม ผลกระทบของการดำเนินงานต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเอง ความครอบคลุมของแนวทางวัฒนธรรมแห่งสุขภาพ ช่วยให้องค์กรต่างๆ ปรับกรอบวาระการประชุมใหม่ เพื่อให้ครอบคลุมความเป็นอยู่ที่ดีของแต่ละบุคคล องค์กร และสังคม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทิศทางเชิงกลยุทธ์ เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมาย เอส ดี จี วิธีการนี้เป็นการตอบสนองต่อการมีส่วนร่วมของธุรกิจในการสร้าง Health Footprint ขององค์กรเพื่อให้ธุรกิจและสังคมดีขึ้น องค์กรสามารถใช้กลยุทธ์ในแต่ละประเด็นของวัฒนธรรมแห่งสุขภาพตามคำแนะนำดังนี้ ประเด็นที่หนึ่ง กลยุทธ์ด้านสุขภาพของผู้บริโภค ภายในเสาหลักนี้นะครับ องค์กรอาจจะใช้กลยุทธ์ที่เน้นคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ตั้งแต่การจัดหาไปจนถึงผลลัพธ์สุดท้าย องค์กรต่างๆ อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้บริโภค ด้วยการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ทั้งหมด เพื่อให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์ปลอดภัยสำหรับการบริโภค วาระด้านสุขภาพของผู้บริโภคอาจจะได้รับการผลักดันไปข้างหน้าด้วยการใช้กลยุทธ์จากฟาร์มสู่โต๊ะ หรือเรียกว่า from farm to table โดยการจัดลำดับความสำคัญของผลิตผลในท้องถิ่น ซึ่งช่วยให้สามารถสนับสนุนธุรกิจในท้องถิ่น และลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการนำเข้าและส่งออกได้ ประเด็นต่อมาก็คือกลยุทธ์ด้านสุขภาพของพนักงาน โปรแกรมความช่วยเหลือพนักงานที่หลากหลาย ซึ่งตอบสนองต่อทั้งสุขภาวะทางร่างกายและจิตใจของคนในที่ทำงาน บทเรียนที่ดีจากโควิด สิบเก้า นะครับ ก็คือการที่องค์กรต่างๆ ได้ละเลยปัญหาสุขภาพจิตของพนักงานมาเป็นเวลานาน และด้วยกลยุทธ์ต่างๆ เช่น การทำงานจากที่บ้านหรือ work from home ทำให้บุคลากรมีสุขภาพที่ดีขึ้น และมีประสิทธิผลในการทำงานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เมื่อพนักงานหลุดพ้นจากสภาพแวดล้อมทางสังคม ที่ทำให้เสียสมาธิในที่ทำงาน ตอนนี้พวกเขาสามารถนะฮะมีสมาธิในการทำงานได้มากขึ้น และสร้างสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน หรือเรียกว่า work life balance ที่ดีขึ้น ซึ่งน่าจะส่งผลให้พนักงานมีความสุข และมีสุขภาพที่ดีขึ้นนั่นเอง ประเด็นต่อมานะครับ ก็คือกลยุทธ์ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม เสาหลักนี้นะครับกำหนดให้องค์กรต้องทบทวนผลเสียของการใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ แล้วก็กระบวนการผลิต กลยุทธ์ด้านสิ่งแวดล้อมมีสองแนวทางสำคัญได้แก่ อันดับแรกนะครับ ก็คือความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เศษอาหาร การจัดการทรัพยากรน้ำที่ไม่ดี และการกำจัดของเสีย ประเด็นที่สองนะครับก็คือความมุ่งมั่นที่จะนำแนวทางปฏิบัติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาใช้ ยกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนไปใช้รูปแบบพลังงานทางเลือก และการมีส่วนร่วมในการบูรณะหรือการอนุรักษ์ ประเด็นสุดท้ายนะครับ ก็คือกลยุทธ์ด้านสุขภาพชุมชนครับ เสาหลักนี้นะครับ เน้นการมีส่วนร่วมขององค์กรกับชุมชนท้องถิ่น ซึ่งสิ่งเหล่านี้มหาวิทยาลัยมหิดลได้ดำเนินการอยู่เช่นกันนะครับ เพื่อกำหนดวิธีการนะฮะ วิธีสร้างความร่วมมือที่ดีและการทำงานร่วมกัน องค์กรต่างๆนะครับ อาจจะจัดลำดับความสำคัญของการว่าจ้างคนในท้องถิ่น แทนที่จะเป็นบุคคลภายนอก หรือให้ความช่วยเหลือด้านการศึกษา หรือการอบรม เพื่อสร้างกลุ่มผู้มีความสามารถในท้องถิ่น และอาจให้โอกาสในการจ้างงานบุคคลเหล่านี้ การระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า นะครับ แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ถึงความตกต่ำและความเปราะบางของเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลก และด้วยสิ่งนี้เป็นเครื่องเตือนใจเราว่าเราจำเป็นที่จะต้องทบทวนวิธีการดำเนินธุรกิจของเรานะครับ ตัวขับเคลื่อนอนาคตของความยั่งยืนก็คือสุขภาพในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของบุคคล ชุมชน ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม การน้อมรับหลักการของวัฒนธรรมแห่งสุขภาพ ช่วยให้องค์กรสามารถต่อยอดและกระตุ้นวาระแห่งความยั่งยืน โดยการวางตำแหน่งของตน เพื่อกำหนดทิศทางทางธุรกิจหลังโควิด สิบเก้า ให้ประสบความสำเร็จผ่านการเพิ่มความยืดหยุ่นทางธุรกิจ สนับสนุนสุขภาพ และฟื้นฟูสภาพความเป็นอยู่ ดังนั้นจึงเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วที่องค์กรต่างๆนะครับ จะเริ่มต้นกลยุทธ์ในการที่พวกเขาเนี่ยจะกลายเป็นผู้ขับเคลื่อนเสาหลักทั้งสี่ของวัฒนธรรมแห่งสุขภาพ วัฒนธรรมแห่งสุขภาพจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้ เอส เอ็ม อี ยุคใหม่ ครองใจลูกค้า เติบโตอย่างยั่งยืน รวมถึงส่งต่อความยั่งยืนให้กับโลกใบนี้ เพราะเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของบริษัทยักษ์ใหญ่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นโลกธุรกิจไซส์ไหนก็ตาม ก็มีส่วนช่วยในการเยียวยาโลกใบนี้ และสร้างความยั่งยืนไปพร้อมๆกัน เพราะพลังจากคนคนหนึ่ง สามารถสร้างแรงบันดาลใจและสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับใครอีกหลายๆคนได้ และธุรกิจเล็กๆ ก็สามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับผู้คนในสังคม และสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ได้ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เราต่างก็ล้วนมีส่วนช่วยในการสร้างโลกใบใหม่ที่ยั่งยืนได้ โครงการวิจัยชุดนี้นะครับ อยู่ภายใต้กลุ่มธุรกิจยั่งยืนหรือเรียกว่า Sustainable Business Cluster ของมหาวิทยาลัยซันเวย์ประเทศมาเลเซีย ซึ่งได้รับทุนสนับสนุนจาก Toshiba International Foundation และได้รับการสนับสนุนจาก International Research Network Grant ทู พอยต์ ศูนย์ ของมหาวิทยาลัยซันเวย์ประเทศมาเลเซีย หัวหน้าโครงการวิจัยชุดนี้นะครับ ก็คือรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อเล็กซานเดอร์ ทรูป ซึ่งเป็นรองคณบดีฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษานะครับ ของคณะการจัดการการบริการและการ และการท่องเที่ยวนะครับ และเป็นศาสตราจารย์วุฒิคุณของสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียด้วยนะครับ ผู้ร่วมวิจัยอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็คือ ดอกเตอร์ตันไอลิง จาก Surrey International Institute นะครับ แห่งมหาวิทยาลัยการเงินและเศรษฐศาสตร์ แห่งมณฑลดงเบ้ ประเทศจีน รวมไปถึงตัวกระผมนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับ หากคุณผู้ฟังนะสนใจที่จะศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอก สาขาวิชาภาษาและการสื่อสารระหว่างวัฒนธรรมแล้วนะครับ ท่านสามารถที่จะต่อยอดองค์ความรู้ในศาสตร์ด้านการสื่อสารองค์กร การสอนภาษาหรือการแปลได้เลยนะครับ ท่านสามารถติดต่อผมได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สอง แปด แปด เก้า สี่ เก้า กลับมาพบกับรายการตามตะวันได้ใหม่ในช่วงมหิดล นัมเบอร์วัน ในทุกวันพุธขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมรับฟังและอยู่ด้วยกันจนถึงช่วงท้ายนี้ ขอบคุณครับ